สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงตัวละครที่หลุดมาเฉยเลยนะครับ อย่างตัวของโรสมันหรือว่าโลซ่ามัน เอ้ย นึกว่าปลากระป๋อง <laughs> เออนะครับกุหลาบราตรีนะครับ ตัวนี้ยังไม่เข้ามานะ อันที่จริงอ่ะมันต้องมันต้องสุ่มตัวลูลูนะครับลูลูแล้วก็ค่อยมาเก็บตัวนี้เนาะก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่าต้องมีมิกะหกดาวนะครับ เพราะว่ามิกะเนี่ยมันต้องหกดาวนะครับ มันจะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นในส่วนของการตีบอสนะครับ มิกะมันจะได้เก่งขึ้นนะ มันจะมาเสริมมิกะได้นะครับ เพราะว่ามิกะเนี่ยเป็นตัวที่โกงมากๆนะครับ ในการที่เราเอาไปตีบอสเนาะ แต่ก็มีในส่วนของตัวเอ่อเจ๊มิโนนะครับ ในการที่เราเอามาเล่นได้ดีมากๆอยู่แล้ว ถ้าใครทำมิโนดาวเยอะเนี่ยมิโนมันจะเก่งกว่าอยู่แล้วนะ แต่ถ้าทำมิโนดาวน้อยเนี่ยมันก็สูสีกับมิกะนะครับ มิกะหกดาวมันก็เล่นกับในส่วนของทีมโรสมันเนี่ยได้เก่งกว่านะครับ แล้วก็ต้องมีลูลูนะครับหกดาวนะครับ ต้องมีลูลูหกดาวมิกะหกดาวแล้วก็ค่อยมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้อย่างต่ำหนึ่งดาวนะครับ อืมเพื่อนๆสามารถมาอ่านดู skill ได้นะ แต่หลักก็คือตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวที่จะเอามาเปิดการตีตามนะครับ มันทำให้มิกะเนี่ยไม่ต้องกดการ์ดตัวเองเยอะนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราอยากจะให้มิกะตีสามรอบใช่ไหมมันก็ต้องกดการ์ดตัวเองด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องกดการ์ดของมิกะก็ได้นะครับ แล้วก็บางทีเราอาจจะไม่ต้องกดการ์ดให้มันครบก็ได้ เราอาจจะต้องกด buff นู่น buff นี่แล้วมันก็เหลืออีกสักหน่อยนึงใช่ไหมอันนี้จบ turn เนี่ยเขาก็จะออกไปตีตามได้เลยนะ ถ้าเขาทำหนึ่งดาวนะ แล้วก็มิกะก็จะสามารถลำต่อได้อีกนะครับ รวมถึงตัวละครลูลูเนี่ยเป็นตัวละครที่มีการแบบเอ่อโจมตีตามด้วยเนาะ ก็จะต้องเล่นกับลูลูด้วยนะครับ ก็ต้องมีมิกะลูลูแล้วก็รถมันนะครับ อีกตัวหนึ่งเพื่อนๆจะใส่ตัวอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นน้องฝนก็ได้หรือว่าเจมิโนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปเล่น แต่ส่วนมากอะเขาจะเอาไว้ เอาไว้ตีพวกที่มันแบบว่า อ่าตีบอส world อย่างเงี้ย อืมบอส world อย่างเงี้ยคือแบบสบายเลยครับ ใช้ได้ห้าตัวเนาะอืมก็จะทำให้เราเนี่ยได้คะแนนแบบเยอะมากๆ แต่ระบบนี้มันไม่ค่อยสำคัญ เอาตรงๆคือของรางวัลมันไม่ได้มีค่าอะไรมากมายเลย <laughs> เออนะของรางวัลมันไม่มีค่าอะไรมากมาย แต่ว่าก็ตามนั้นแหละนะครับ มันก็เป็นตัวที่เอาไว้ตีบอส world เก่ง แล้วก็อาจจะตีบอสกิจกรรมได้แค่บางบอสเนาะ เพราะว่ามันมีมิโนที่มันตีบอสกิจกรรม ผมว่ามิโนก็เก่งกว่า แล้วก็มันจะมีกิจกรรมพวกเนี้ยที่เราจะต้องใช้ตัวที่มันเป็นตัวเฉพาะนะครับ ในการที่เราตีนะครับในส่วนของหมวดต่างๆเนาะเพื่อที่จะได้รับ buff หรือว่ามันเป็น mechanic การเล่นของตัวบอสนั้นๆนะครับ ซึ่งถามว่าเป็นตัวสายไหนก็เป็นตัวสายเน้นแบบ พี วี อี นะครับ ถ้าใครที่จะเน้น พี วี พี อะได้ไหม ผมมองว่ายากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ตัวที่เป็นสาย พี วี พี อะ มันเป็นตัวที่เอาไว้เล่นตีบอสอะนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็ต้องมีลูลูหกดาว แล้วก็มิกาหกดาวนะครับเนาะ ถ้าใครจะแลกก็คิดดีๆนะว่าจะแลกดีหรือเปล่านะครับผมเนาะ เพราะว่ามันก็ใช้ผลึก Dark Light เนาะ แล้วก็กิจกรรมมันยังไม่เข้ามานะครับ ถ้าเราแลกไปแล้วเนี่ย แล้วถ้ากิจกรรมมันเข้ามาเนี่ย มันก็น่าจะได้เนาะ เวลาเราทำดาวมันก็ได้ผลึก Dark Light คืนมาแหละนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ต้องรอดูนะ ส่วนตัวผมมองว่า ยังไม่ต้องแลกเก็บไว้ก่อนนะครับ มันหลุดเข้ามาก็คือปล่อยมันไป ตอนนี้คือตู้ตู้กาชาเนี่ยเหลืออีกสิบสองวันนะครับ ให้รอรอให้กิจกรรมมันเข้ามาก่อนแล้วค่อยค่อยแลกมาเล่นดีกว่า แต่ว่าถ้าใครแลกมาแล้วเนี่ยก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับสำหรับตัวของรถรถมันนะครับผมเพราะว่าเขาบอกแล้วว่ามันเอามาเล่นได้เลยนะถ้าใครแลกมาเนาะผมไม่มีให้แลกไงผมหมดไปกับตัวของ <laughs> เอลินาไปแล้วดูดิผมได้มาตัวเดียวที่เหลือผมแลกหมดเลย อืมเป็นไงเฟี้ยวไหมนี่แหละข้อเสียของตัวแสงมืดนะครับ มันคือมันทำดาวยากนะครับ แต่ว่ามันก็มีกิจกรรมที่ช่วยให้เราเนี่ยได้ผลึก Dark Light เพิ่มขึ้นมาเนาะมันทำให้เราเนี่ยมีแต้มผลึก Dark Light เนี่ยเอามาทำตัวละครที่เป็นแสงมืดอะได้ดีขึ้นนะส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะเล่นเป็นทีมมิกาเนี่ย อืม ไปเล่นทีมอื่นดีกว่า เพราะว่ามันมันเปลือง <laughs> เออมันเปลืองนะครับ ตีบอสเนี่ย ไม่รู้นะ ตอนนี้คือกำลังผมกำลังอินอินกับ พี วี พี อยู่ไงเออตีบงตีบอสเนี่ยผมไม่ค่อยได้ตีหรอกอืมแล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะเน้นไปในรูปแบบไหนเนาะแต่ส่วนตัวผมว่าเจมิโนเนี่ยแรงมากหลังจากที่ลองใช้นะมิโนคือแบบโกงจัดเลยครับผมอืมผมว่าปั้นมิโนดีกว่าเออปั้นมิโนเก่งกว่าเยอะนะครับอืมตอนแรกอะผมคิดว่ามิกะมันจะแบบเป็นตัวที่แบบเล่นได้แบบโกงมากๆนะแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยคือเจมิโนเนี่ยโหดมากนะครับในใน พี วี อี เนาะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าตัวลูลูเข้ามาลูลูแล้วก็รถมันเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้มิกะเนี่ยมันประสิทธิภาพมันจะดีขึ้นกว่าเดิมแบบเยอะมากๆหรือเปล่านะเนาะแต่ส่วนตัวมิกะผมยังไม่หกดาวไงมันก็เลยแบบ damage อาจจะหายไปส่วนหนึ่งอะเออหายไปเยอะเหมือนกันนะครับจากการที่เราแบบสี่ดาวกับหกดาวก็ damage ต่างกันเหมือนกันนะโอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็เพื่อนๆก็ตัดสินใจเอาแล้วกันนะว่าจะลองเอ่อหยิบมาใช้งานหรือเปล่าแต่ว่ามันก็ต้องหนึ่งดาวเนาะแล้วก็เล่นคู่กับทีมมิกะนะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วเพื่อนๆก็สามารถไปย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ารอให้มันมีกิจกรรมมาก่อนแล้วกันนะครับอ่ะโอเคอัปเดตกิจกรรมสักหน่อยแล้วกันเนาะที่เขาใช้ตีบอสกันนะอ่าบอสตรงนี้นะเห็นไหมเขาก็ใช้เป็นตัวเอ่อเจมิโนนะครับมีใครใช้มิกะอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มิกะตอนแรกคือบอกเอ้ยสุ่มกันเลยสุ่มกันเลยเออเป็นไงมิโนเต็มบ้านเลยอืมอืมมิโนเต็มเลยครับมิโนหนึ่งดาวบ้างอาซึระนี่ยังมีคนใช้อยู่นะคนเนี้ยก็ยังได้คะแนนเยอะเห็นป่ะทีมนี้คือทีมแบบว่าทีมแบบสีแบบมีแค่น้องฝนหนึ่งดาวที่เหลือเป็นทีมแบบสีเขียวอะอันนี้คือดีนะเออไม่ต้องใช้แบบตัวมิโนก็ได้โหแต่บางคนก็มีมิโนแต่ผมยังไม่ได้ตีเลยเนี่ยโอ้โหเขามาซีซั่นไหนกันแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมลองตีให้ดูอ่ะเดี๋ยวลองตีให้ดูขอจัดทีมแป๊บหนึ่งอ่าน้องฝนเอาเป็นตัว damage รองนะครับ damage รองก็ใส่เป็นตัวของจอเกาะอืมอันนี้เฮ้ยไม่ใช่ damage รองผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันพีแดมสองแล้วกันเนาะ damage รองนะแล้วก็มิโนนะครับ damage หลักก็ใส่เป็นมิกะโอเคอันนี้เป็นจอเกาะนะครับสำหรับเอลินา แล้วก็ตัวนี้นะครับ เฟลิเซียใส่เป็น เอช พี อ่า เอช พี แล้วก็เดี๋ยวปรับเปลี่ยนตัวอื่นด้วย ปึ๊บ ตัวนี้ใส่เป็นรับแล้ว รับ สองพัน สองพัน แล้วก็ตัวนี้เป็น สามพัน ครับ โอเค เรียบร้อย อ่า เออ ตัวนี้ผมเปลี่ยนผิด ผมต้องเอาตัวนี้เป็น สามพัน แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวนี้เป็น สองพัน ไหนอะ โอเค เอาตัวนี้เป็นนี่ดีกว่า เป็นอดทนก็ได้ เอาที่มันเป็นเกิดเยอะหน่อย เอช พี หกพัน โอเค เพราะว่าเดี๋ยวมัน เอ ที เค สูงเกินไปไง อ่ะ ก็จะให้มิโนเป็นตัว damage หลักนะครับ แล้วก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนนี้ออกไป เดี๋ยวเราเอาที่มันเป็นโจมตีสักหน่อยแล้วกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมตีให้ดูว่ามิโนนะครับ ใช้มิโน แต่ของผมอ่ะคือ crit rate มันน้อยไง ผมก็เลยต้องเอาเฟลิเซียมา buff แต่ถ้า crit rate ผมเยอะอ่ะ ผมจะใช้ในส่วนของ เอ่อ ตัวที่มันเป็นตัวเสกการ์ดอ่ะ ตัวไหนก็ได้ วิโอเล่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ
踏みとどまっちゃダメ。棚からぼたもち
แล้วก็
の。
แล้วก็ฮิวไหม ฮิวอีกทีนึงแล้วกัน
逃げるだと？愚かな。お仕置きよ。
ปัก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 แตกไป โอเค น้องฝนอาจจะได้ฮิวทีนึงอ่ะ เออ มันตะกี้ไม่ได้ไม่ได้กดการ์ดไง กดผิด เรียงตำแหน่งผิด อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากในส่วนของตัวเจมิโน กินการ์ด กินการ์ดเฟลิเซียไปแล้วกัน แล้วก็ ulti อ่ะ ประมาณนี้
運命、私の肩を。
ก็อย่างแสนกว่า ดูนะ <laughs> มิโนหกแสน หกแสนเจ็ด เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะตีเท่าไหร่ อันที่จริงอ่ะ เราลืมกดการ์ดนะ ต้องกดไอเนี่ย กดตีโจมตีของเฟลิเซียไปด้วยไง ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย โห ไม่ได้เลย
ダメ。
ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้
棚からぼたもちは落ちないの。
ต้องให้มิโนเนี่ยเป็น damage หลัก ต้องกดการ์ดมิโนก่อน ไม่งั้น มันรวมการ์ดแล้วมันจะใช้ไม่ได้ไง มิโนไม่ต้องรวมการ์ดนะ มิโนเน้นแบบว่า กระจายกระจายกันไป กดทีละใบ
ウォーミングアップ始まるよ。
อย่าลืมม่านฝนนิรันดร์นะครับ ต้องกางไว้ โอเค แล้วก็ จะกดโจมตีก่อนไหม ไม่มีการ์ดโจมตีเหรอ อ่ะ บัฟไปครับ
踏みとどまっちゃダメ。
ประมาณนี้
からぼたもちは落ちない。
ไม่รู้ว่าผมจะได้คะแนนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาตีกันดู ปึ้ง การ์ดมิโนไม่ค่อยขึ้นเลยครับ <laughs> มันไปขึ้นการ์ดอื่นแทนไง
全くダメだ。ほう、
แล้วผมโดนไอ้นี่ด้วย
面白いじゃないか。
ม่านฝนนิรันดร์ยังติดอยู่นะ แล้วก็กดการ์ดอื่นไปก่อน เฮ้ย แต่กดผิด ลืมไปครับ มันใช้แค่ใบเดียวพอ
今から私の
เพราะมิโนเนี่ย
ライブが始まる。
เวลาเรากดการ์ดเนี่ย มันจะได้สองมานา อืม พลาดเลย
だと
<laughs>
愚かな。
พลาดไม่เป็นไร มันเปลืองการ์ดไง มันต้องเก็บการ์ดมิโนไว้ให้มัน ulti ไง อ่ะ แบบนี้ได้อยู่ แล้วก็กินการ์ดไปใบหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็กางม่านฝนนิรันดร์ไปนะ อย่าให้ขาด ไม่งั้นเดี๋ยว buff หาย เจ็ดแสน ม่านฝนนิรันดร์ต้องติดไว้ตลอดนะครับ อืม ม่านฝนเราไม่มีแล้วอะ ม่านฝนเราหมดแล้วเหรอ บัฟเราน่าจะหายไป
我を打ち負かすだと。貴様ごときが。
เยอะอยู่นะ มันต้องเลี้ยงม่านฝนนิรันดร์ไว้นะครับ
ウォーミングアップ
แต่เลี้ยงไม่ทันแล้ว แต่น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าเราโยน ถ้าเรากดฮิวเนี่ย เราจะเน้นตัวมิกะไง อ่า นี่ไง กดฮิวไป เน้นตัวมิกะได้ แล้วก็ ต้องกดโจมตีไปหน่อยแล้วกัน
その覚悟。
โจมตีไปเพราะว่าเราไม่ได้แปะตั้งแต่แรก เออ อาจจะ ulti turn ที่สามก็ได้น้องฝน เพราะว่า turn แรกเราก็แปะตัวของเฟลิเซียไปก่อน แล้วก็ turn ที่สองก็ค่อยกด เออ ต้องเลี้ยงม่านฝนนิรันดร์อะ แต่ม่านฝนหายไปละ มา แล้วก็ เจมิโน อ่ะ แล้วกด ไม่ต้องกดฮิวหรอก ขี้เกียจกด
私の肩を
แต่มันจะเสียการ์ดไปใบหนึ่งนะ ถ้าเราไม่กด ulti อะ
ウォーミングアップ始まるよ。
ปัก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  อันนี้จริงเฟลิเซียไม่ได้เอาเข้ามาก็ได้นะ <laughs> เออ เฟลิเซียเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เฟลิเซียตัวของเอลินา เพราะว่าเอลินามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะ มันมีแค่ได้ buff เนาะ อืม อาจจะเอามิกะเข้ามานะ ถ้าเป็นทีมเดิมเดี๋ยวผมให้ดูว่าทีมที่ผมใช้ เพราะว่ามันได้แค่ buff
世界中
ไอ้นี่เฉยๆ buff
私の力を見せたいわ。
buff อะไรอะ เอ ที เค พวกเนี้ย อะไรไม่รู้อะ สามสิบ กี่เปอร์เซ็นต์นั่นแหละ จำไม่ได้ละ แต่เอามิกะมาผมว่าน่าจะปั่นดีกว่า อืม ต้องกดการ์ดไหนเนี่ย การ์ดเต็มเลยอือ
海使っちゃだ。
เห็นไหม มันจะเปลือง มันจะไม่ได้กดการ์ดไง
力持ちは落ちないの。
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ อันนี้ผมใช้ให้ดูเฉยๆ อันนี้จริงต้องเป็นมิกะเข้ามา มันจะได้แบบตีฟรีได้ไง อ่า สิบสองละ ฮิวไปก่อนแล้วก็ตี เห็นป่ะการ์ดมันเปลืองอ่ะ มัน มัน การ์ดมันเต็มมือไง
私の肩を待つ。ウォーミングアップ。
ถ้าเป็นมิกะจะยังได้กดได้ไง แต่ว่าเอลินามันไม่ ไม่ได้แรงอ่ะ ลืมไปเลย อ่ะ อันนี้ก็ได้ประมาณ สิบล้าน
ラッキー。今日も。
ดาเมจนะสูงสุดผม สิบสามล้าน ถ้าเป็นแบบตัวก่อนหน้านี้นะ โอ้ แต่ สิบล้านผมก็ได้ ได้เยอะแล้วนะ เออ อืม อ๋อ นี่ผมก็ใช้เอลินา แต่ว่าผมน่าจะต้องเปลี่ยนเป็นมิกะ อืม เอลินาก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามัน มันได้ buff ไง มันต้องการ์ด การ์ดมิโนต้องขึ้นเยอะ อืม สูงสุดเขา ยี่สิบเก้า ล้านนะ คนนี้ หกดาว โห มิโน หกดาว แล้วเขามีตัวนี้ไง เขาใช้วิโอเล่ด้วย โอเค ก็ทีมไม่ต่างกันมากหรอก แต่ว่า เขาเป็นตัวหยิบการ์ดได้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมตีให้ดูนะครับ โอเค ถ้ามีตัวนี้จะได้ buff แต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นตัวตีบอสเก่งขนาดนั้นหรอก อ่ะ ตีได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับเพื่อนๆเนาะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ